เวลาปิดฉากแล้วสินะ จุดจบอันศักดิ์สิทธิ์
อย่ายั่วโมโหกันสิ เดี๋ยวก็ตายหรอก ขวางฉันสิ เจ็บตัวแน่ ความสนุก ต้องแบบนี้แหละ ปวดดีนะ เยอะ ระวังจะยืนไม่อยู่ จะทนได้เหรอ คนที่จะชนะฉันได้ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ น่ารำคาญชะมัด ใครมาขวางจะฟาดให้หมด ขวางฉันสิ ขวางฉันสิ เจ็บตัวแน่ เจ็บตัวแน่ ความสนุกต้องแบบนี้แหละ ความสนุกต้องแบบนี้แหละ ปวดดีนะ เยอะ ระวังจะยืนไม่อยู่ จะทนได้เหรอ คนที่จะชนะฉันได้ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ น่ารำคาญชะมัด ใครมาขวางจะฟาดให้หมด
Thank you everyone who came to watch my clip.